เรื่อง กุรุงคมิคชาดก อันตรายที่ซ่อนอยู่ในความคุ้นเคย สมัยหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นั่งประชุมกันในโรงธรรมสภา ณ พระวิหารเวฬุวัน กรุงราชคฤห์ กล่าวถึงโทษของพระเทวทัตว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย พระเทวทัต ตั้งนายขมังธนู เพื่อต้องการปลงพระชนของพระผู้มีพระภาคเจ้า กลิ้งศิลา ปล่อยช้างธนปาลกะ ตะเกียกตะกาย เพื่อจะปลงพระชนของพระทศพล ตลอดเวลา พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้ ตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ พวกเธอ นั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายนั่งสนทนากันด้วยเรื่อง การกล่าวโทษของพระเทวทัตว่า พระเทวทัตตะเกียกตะกาย เพื่อปลงพระชนของพระองค์ พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเทวทัตตะเกียกตะกายเพื่อจะฆ่าเรา ในบัดนี้เท่านั้นหามิได้ แม้ในกาลก่อน ก็ตะเกียกตะกายเหมือนกัน แต่ว่าไม่สามารถจะฆ่าเราได้ ดังนี้แล้วจึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นกวาง เคี้ยวกินผลไม้ทั้งหลายในราวป่าแห่งหนึ่ง ในคราวหนึ่ง กวางนั้นกินผลมะลื่นที่ต้นมะลื่นอันมีผลสะพรั่งมากมาย ในครั้งนั้น มีนายพรานคนหนึ่งนั่งห้าง พิจารณารอยเท้าเนื้อทั้งหลายแล้ว จึงผูกห้างบนต้นไม้ แล้วนั่งบนห้างนั้น เอาหอกแทงพวกเนื้อทั้งหลาย ที่มากินผลไม้ใต้ต้นมะลื่นนั้น เขาขายเนื้อของเนื้อเหล่านั้นเลี้ยงชีวิต วันหนึ่ง พรานนั้นเห็นรอยเท้าของพระโพธิสัตว์ที่โคนต้นไม้นั้น จึงผูกห้างบนต้นมะลื่นนั้น แล้วบริโภคอาหารแต่เช้าตรู่ ถือหอกเข้าไปในป่า ขึ้นไปยังต้นมะลื่นนั้นแล้วนั่งคอยการมาของเนื้อนั้น ฝ่ายเนื้อพระโพธิสัตว์นั้นก็ออกจากที่อยู่แต่เช้าตรู่ มาที่ต้นมะลื่นด้วยคิดว่าจะกินผลมะลื่น แต่ไม่ผลุนพลันเข้าไปที่โคนต้นไม้นั้น คิดว่า บางทีอาจจะมีพวกพราน ผูกห้างนั่งอยู่บนต้นไม้ อันตรายอาจจะเกิดก็ได้ จึงได้ยืนพิจารณาอยู่นอกบริเวณต้นไม้นั้น ฝ่ายนายพรานเห็นว่าเนื้อนั้นไม่ยอมเข้ามา จึงโยนผลมะลื่นไปที่ข้างหน้าของพญาเนื้อนั้น เนื้อพระโพธิสัตว์ คิดว่า ผลมะลื่นหล่นผิดปกติ เพราะปกติผลจะต้องหล่นใต้ต้นไม้ แต่นี่ผลกลับปลิวมาจากต้นไม้ มาตกข้างหน้าเรา จึงคิดว่า บนต้นไม้นั้นมีพรานอยู่หรือเปล่าหนอ จึงมองดูแล้วดูอีก ก็เห็นนายพราน แต่เนื้อพระโพธิสัตว์ทำเป็นไม่เห็น จึงพูดขึ้นมาลอยๆว่า ต้นไม้ผู้เจริญ เมื่อก่อน ท่านให้ผลไม้ทั้งหลายตกลงตรงๆเหมือนเขย่าผลที่ห้อยอยู่ฉะนั้น บัดนี้ท่านละทิ้งธรรมเนียมของต้นไม้เสียแล้ว เมื่อท่านละทิ้งธรรมเนียมของต้นไม้อย่างนี้เสีย เราก็จะไม่เข้าไปที่โคนต้นของท่าน เราจะไปหากินผลไม้ของต้นอื่นดีกว่า แล้วจึงกล่าวว่า แน่ไม้มะลื่น การที่ท่านปล่อยผลไม้ให้กลิ้งมานั้น เราผู้เป็นกวางรู้แล้ว เราจะไปสู่ไม้มะลื่นต้นอื่น เพราะเราไม่ชอบใจผลของท่าน ทีนั้น นายพราน รู้สึกไม่พอใจ ที่กวางนั้นรู้ทันอุบายของตน จึงพุ่งหอกไปที่เนื้อนั้น แล้วกล่าวว่าไปเลย พระโพธิสัตว์ไปแล้วหันกลับมายืนกล่าวว่า บุรุษผู้เจริญ แม้บัดนี้ ท่านผิดหวังเราก็จริง แต่ถึงกระนั้น ท่านจะไม่ผิดหวัง มหานรก8ขุม อุสธานรก16ขุม และการทรมานต่างๆในนรกทั้งหลายมีการจองจำ5ประการเป็นต้น แล้วก็เดินจากไป เมื่อตรัสชาดกจบแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเทวทัตตะเกียกตะกายเพื่อจะฆ่าเรา ในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อน ก็ตะเกียกตะกายแล้วเหมือนกัน เมื่อทรงแสดงธรรมจบแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า นายพรานในครั้งนั้น ได้เป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ ส่วนกวางในครั้งนั้น ได้เป็นเราตถาคต นี้แหละ